สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์และนี่คือใช้แล้วชอบครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ ในหมวดของรองพื้นและคุชชั่น ก่อนที่จะไปดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเจ๊ขออัปเดตผิวของเจ๊ก่อนนะจ๊ะผิวเจ๊เป็นผิวที่อายุ สี่สิบสาม แล้วปีนี้ก็จะมีความริ้วรอยผิวไม่ได้แน่นแล้วก็มีปัญหาสิวบ่อยๆหรืออะไรบ่อยๆขาดน้ำนะคะทุกคนคะฉะนั้นผิวที่มันมีความแบบแห้งแล้วก็ริ้วรอยเยอะๆแบบเจ๊เนี่ยถ้าเกิดมีการพูดหรือแสดงอารมณ์อย่างที่ทำอยู่ตอนนี้นะจ๊ะแล้วก็ถ้ารองพื้นหรือคุชชั่นมันโครงสร้างไม่ดีอ่ะมีความยึดเกาะกันไม่แน่นพอเนี่ยมันจะทำให้ตกร่องฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีที่แบบเออรองพื้นก็จะมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยหลายๆตัวนะจ๊ะแต่ก็ยังมีถูกและดีปนมาอยู่ด้วยซึ่งโอ้โหจะให้อวยก็ไม่ได้ว่ะทุกคนมันมันหายากจริงๆในราคาที่แบบว่าสามร้อยกว่าๆสี่ร้อยกว่าๆแล้วผิวเจมันใช้ได้มันยากจริงๆแต่มีอ่ะมาดูกันเลยจ้ะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะขอเริ่มที่คุชชั่นไปก่อนแล้วกันเพราะว่าคุชชั่นเป็นคุชชั่นราคาเบาสามตัวเลยนะจ๊ะซึ่งทั้งหมดมี finish glow แล้วก็มีความปกปิดปานกลางถึงมากนะจ๊ะตัวแรกที่เข้ามาเลยก็คือคุชชั่นของ Supermom Second Skin Matte Cushion นะคะตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เป็น Matte Cushion แล้วเจ๊ใช้แล้วรอดปลอดภัยนะคะทุกคนอย่างลุคนี้ที่ใช้อยู่ก็ใช้ตัว Supermom Matte Cushion เหมือนกันแต่ว่าปกติเจ๊จะใช้เบอร์ ศูนย์สาม Sand แต่ลุคนี้เจ๊จะใช้เบอร์ ศูนย์สอง เพราะว่าอยากแต่งหน้าจาก undertone เป็น deep warm เป็น light warm ไปเลยอะทุกคนก็อ่ะพยายามนู่นนี่นั่นก็มีความแบบเออแต่งได้แล้วก็สามารถที่จะ drop สีผิวตัวเองลงมาได้นะคะทุกคนคุชชั่น Supermom ตัวนี้นะคะทุกคนคะราคาดีแพ็กเกจดีงามไม่กระล้องกองแก๊งมาลองมาแลมมับนะจ๊ะเพราะแล้วก็มีพับมีอะไรคือดีเลยถ้าเทียบกับราคาของเขานะคะทุกคนที่สำคัญก็คือในราคาที่ซื้อมาเนี่ยมันมาพร้อม refill มี refill ไปอีกนะจ๊ะคือตัวนี้มันเป็น dupe ของ counter brand ตัวหนึ่งที่เจ๊ใช้อยู่เป็นประจำแล้วซื้อซ้ำมากกว่าสามตลับนะถ้าเกิดว่าใครดูของปีที่แล้วหรือปีก่อนนู้นก็น่าจะเดาออกว่ามัน dupe กับอะไรนะจ๊ะ dupe คล้ายมากต่างกันแค่กลิ่นกลิ่นของมันคือกลิ่นของ Supermom มันจะกลิ่นไม่เหมือนของตัวนั้นนะคะแต่พวก texture finish นู่นนี่นั่นคือคือคล้ายมากทุกคนแต่ราคามันถูกกว่ากันสองเท่าตัวแม่เอ้ยถ้าเกิดว่าใครผิวที่แบบไม่ได้มันมากนะจ๊ะผิวมันปกติไปถึงผิวแห้งแบบเจ๊ตัวนี้ขวดต่ำค่ะคุณตัวที่สองนะคะทุกคนคุชชั่นแบรนด์ไทยเช่นเดียวกันก็คือแบรนด์ La Glass Study Majesty Glow Cushion ตัวนี้ก็คือ glow จริงจริง glow ที่แท้นะคะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครผิวมันไม่ได้อันเนี้ยเพราะว่าเจ๊ทำคลิปรีวิวไปแล้วมีคนบอกว่าหนูหน้ามันใช้แล้วมันหยือมากเลยเจ๊ก็ใช่สิสาวเพราะว่าตัวเนี้ยมันทำมาเพื่อผิวแห้งมันคือ glow cushion you know glow cushion คือผิวแห้งให้ความ glow นั่นเองนะคะทุกคนคะข้อดีของมันคือน่ะราคาถูก packaging ก็คือเหมือนเดิมแข็งแรงใส่กระป๋องกระเป๋าไปคือไม่ต้องกลัวว่า จะมีความหกเปื้อนเลอะเทอะกระเป๋าอะไรแต่อย่างใดเจ๊ใช้เป็นตลับที่สองแล้วนะจ๊ะคุณคะถึงจะเป็น cushion แบบ glow แต่ถ้าเกิดใช้แบบว่าทำงานประจำวันชีวิตประจำวันที่ไม่ได้แบบออกไปทำกิจกรรมหนักอะรอดปลอดภัยบอกเลยแล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๊อยากแนะนำเลยว่าเฮ้ยผิวแห้งใช้ได้ไม่ตกร่องด้วยอุ้ยอุ้ยตัวที่สามบอกเลยว่าม้ามืดเจ๊เจอตัวนี้จากการทำรีวิวรวม cushion ที่มันมีอยู่ในกลุ่ในบ้านของเจ๊เองค่ะต้องบอกก่อนว่าบางตัวเนี่ยแบรนด์จะส่งมาให้บางตัวเป็นกระแสเจ๊ก็ไปซื้อมาแล้วเอามาลองหรือบางตัวเจ๊รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจอยู่นอกกระแสด้วยเขาไม่ได้ส่งมาให้ด้วยแต่มันอะไรก็ไม่รู้ดลใจให้เดินผ่านแล้วก็แบบไปเอานิ้วจิ้มจิ้มแล้วก็ลองมาลองแล้วแบบดีนางคือ CEZANNE ค่ะทุกคนค่ะ CEZANNE ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วปะไม่แน่ใจแต่อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าของเขานะจ๊ะซึ่งตัวยี่ห้อนั้นหายไปแล้วจ้ะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะคะทุกคน CEZANNE เป็น cushion อีกแบรนด์หนึ่งที่ราคาไม่แรงและเป็น cushion ญี่ปุ่นที่มีสีผิวของคนไทยตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ได้ซะแล้วนึกว่าจะเทาซะแล้วค่ะทุกคนคะแต่ว่าได้เฉยตัว cushion ของเขาว่าเป็น cushion ที่มีความปกปิดระดับปานกลางเลยทุกคนเนื้อบาง pigment สีแน่นนะจ๊ะแล้วก็ให้ finish ที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติไม่ได้ glow มากแล้วไม่ได้ matte มากมันอยู่ตรงกลางเหมือนเป็นความแบบ semi matte อะไรประมาณนี้ฉะนั้นเจว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวยกเว้นคนที่ผิวมันสุดๆก็อาจจะแบบเออมีการแบบอะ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 นิดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่โดยรวมแล้วเทียบกับราคาก็คือจึงในส่วนของรองพื้นปีนี้ปีที่เจอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วก็ผิวมันจะมีความแน่นน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็มีริ้วรอยมีปัญหาผิวเยอะนะทุกคนสิ่งที่เจ๊ concern มากๆคือต้องโครงสร้างดีหมายความว่าเวลาลงไปเนี่ยมันต้องเกาะผิวดีต้องผนึกเป็นแผ่นดีไม่ตกร่องแล้วก็เวลาแสดงอารมณ์เนี่ยไม่ทำให้รองพื้นแยกตัวออกจากกันนะจ๊ะรองพื้นเหล่านี้คือสิ่งที่ตอบโจทย์เจได้อาจจะราคาสูงหน่อยแต่ไว้ใจได้และกริบจริงจ้ะตัวแรก Hourglass View Hydrating Skin Tint นะจ๊ะทุกคนตัวนี้เป็น tint เนื้อเบามากแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทันทีที่ใช้อันนี้เป็นคำเคลมของทางแบรนด์เขาซึ่งตอนที่เจ๊ลงผิวเนี่ยเจ๊รู้สึกได้เลยว่าผิวมันมีความฟูแล้วก็มีความฉ่ำขึ้นแต่มันมีความปกปิดน้อยก็ก็คือความ tint นะทุกคน tint มันคือมอยเจอไรเซอร์ที่ผสมสีลงมาหน้าที่หลักๆเลยก็คือให้ความชุ่มชื้นนั่นเองนะจ๊ะฉะนั้นความปกปิดจะน้อยตัวนี้จะเหมาะกับคนที่มีสภาพผิวดีอยู่แล้วแค่ต้องการปรับความสม่ำเสมอผิวแล้วก็ตอบโจทย์ได้เลยแล้วก็สำหรับใช้วันสบายๆอยากให้ผิวเล่นแสงมากๆให้งานผิวอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดต้องการความปกปิดเพิ่มก็ลงคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดมันก็จะได้งานผิวที่สวยมากปลอ tint ตัวนี้ลงปรับสภาพผิวก่อนแล้วถ้าเกิดว่าอยากลงรองพื้นตัวอื่นที่มีความปกปิดมากยิ่งขึ้นก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะทำให้รองพื้นตัวนั้นมีความชุ่มขึ้น It Cosmetic Your Skin But Better ซี ซี Plus Cream Nude Glow Clear เอส พี เอฟ สี่สิบ ทุกคน ซี ซี ตัวนี้เป็น ซี ซี ผิวสวยตัวเดียวที่เอาอยู่เลยไม่ต้องรองพื้นอะไรต่อแล้วมันเป็น ซี ซี ที่ปกปิดปัญหาผิวได้ดีม มากๆ แล้วก็ให้ finish ผิว glow ผิวใสเลยค่ะทุกคน It Cosmetics ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยคือเจ๊ใช้ตั้งแต่รุ่น Original หลอดเงินนะจ๊ะ จนรุ่น Discontinue เลยแล้วก็เลยมาถึงรุ่นนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แถมทำไม่ได้ถูกใจมากๆด้วยเพราะเจ๊ผิวแห้ง พอออกรุ่น Nude Glow มาคือมันใช่เลยค่ะคุณมันคือมันคือที่สุดของ ซี ซี นะจ๊ะ ยกให้ It Cosmetics Your Skin But Better ซี ซี Nude Glow ตัวนี้เลยคือผิวสวยมากค่ะทุกคนแล้วก็ผิวไม่ drop ระหว่างวันผิวสวยตลอดทั้งวันได้ดีจริงๆค่ะคุณคะ Fenty Beauty Soft Luminous Foundation ทุกคนแม่ห่านไม่เคยทำให้ผิดหวัง เพราะก่อนหน้านี้รุ่น East Drop เจ๊ก็ว่าเจ๊ชอบแล้ว มาเจอ Soft List เข้าไปก็คือช่ำวาว เบาสบาย นี่คือคำนิยามของรองพื้นรุ่นนี้เลยค่ะคุณคะ มีเฉดให้เลือกเยอะแบบเยอะมากๆอะ่ะ ไม่ว่าเธอจะมีสีผิวโทนไหน undertone ใด เธอหาเจอแน่นอนใน Fenty Beauty นะจ๊ะ คลุมทุกโทนและทุกเฉดสีผิวจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครหารองพื้นที่แบบตกร่องน้อย เบาสบาย ปกปิดปานกลางเกลี่ยง่ายมีทุกเฉดให้เลือก เธอต้องมา Fenty จ้ะ Laura Mercier Real Flawless Weightless Perfecting Foundation สิบสอง เฉดสีสวยๆ ที่แบบว่ามาให้เลือกเยอะ ปกปิดสูงแต่เนื้อบางเบา ละเอียดเกลี่ยง่ายเล่นแสง ออกไปข้างนอกทั้งวันผิวสวยทั้งวันเจ๊หยิบใช้ตัวนี้บ่อยมากๆ เพราะมันเป็นรองพื้นที่ให้ความปกปิดค่อนข้างดี ยืดหยุ่นสูงด้วย แล้วก็ทำให้ผิวมันสวยด้วย คือไม่บางไปแล้วไม่ตึบไปมันอยู่ตรงกลางอะเธอ ถ้าเกิดต้องการงานเนี้ยบงานที่ไว้ใจกันได้ไม่โป๊ะแน่นอนออกอีเวนต์เติร์ด Laura Mercier ไป จัดไม่ผิดหวัง Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Foundation เธอคะ นี่คือรองพื้นที่ให้ความปกปิดสูงที่สุดในกรุที่เจเลือกมาแล้วนะจ๊ะ เรียกว่าเป็นงานกำเนิดผิวใหม่อย่างแท้ true สำหรับ Charlotte Tilbury ตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้มันจะเป็นรุ่น matte นะ ซึ่ง matte จริง matte แบบโอ้โห matte มาก คุมมันแล้วก็ทนเหงื่อสุดๆ แต่ว่าเจ๊ผิวแห้งน่าจะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมเจ๊ถึงชอบตัวนี้ คือเจ๊เป็นคนที่แพ้ง่ายใช่ปะพอแพ้จะมีสิวแล้วพอกดสิวมันจะมีรอย ทีเนี้ยมันก็จะต้องมีรองพื้นสักตัวหนึ่งที่ให้ความปกปิดสูงๆเอาไว้ติดกรุไว้เธอแล้วตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ทุกอย่างจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เขามีความแบบเออฉ่ำมีความวาวขึ้นก็สามารถผสมพวก base เมคอัพ skin serum หรือลงตัว Hourglass ก่อนก็ได้ไอตัวนึงก็คือ Anastasia Beverly Hills ตัว balm ตัวนั้นก็คือลงไปก่อนแล้วตามด้วยตัวนี้ก็คือจบค่ะทุกคนปกปิดสูงแล้วก็ให้ความเล่นแสงที่สำคัญเลยก็คือตัวเนี้ยเจ๊เอาไว้ใช้แต่งหน้าพี่ตั้มข้อเสียนิดเดียวมันจะ drop ระหว่างวันหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ้ะเวลาเลือกเฉดก็เลือกเฉดให้สว่างกับผิวนิดนึงเพราะมันมีความ drop นิดนึงด้วยจ้ะ Pat McGrath Lab Skin Filthy Perfecting Foundation ทุกคนตัวนี้ห ยี่สิบเอ็ด เฉดสีเลือกกันให้ตาแตกไปเลยจ้ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นรองพื้นงานผิว งานฉ่ำงานสุขภาพดี การปกปิดก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่มันบางมาก เป็นรองพื้นที่บางแล้วก็ตัวเม็ดสีเยอะๆแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่พวกเม็ดแป้งเข้ามาเยอะนะ แต่ว่าตัวสีเยอะทุกคน มันก็เลยทำให้มีความแบบเหมือนเบลอผิวได้ดี แต่มีความโปร่งสูง เจ๊ก็จะใช้ในวันที่ต้องการความเบาสบาย ไม่ต้องการความหนักหน้า feel natural look อะไรประมาณนี้ ตรงไหนที่มีอะไรเยอะๆ สมรภูมิศึกเยอะก็คอนซีลเลอร์แบบจัดไปมันก็จะแบบเนียบเหมือนไม่ได้แต่งหน้า Anastasia Beverly Hills Beauty Balm Serum Booster Skin Tint ทุกคนนี่คือรูปแบบใหม่ของการลงรองพื้นแต่จริงๆจะว่ารองพื้นไม่ได้ เพราะว่าทางแบรนด์เขาเคลมตัวเองว่าเขาเป็นเซรั่มรูปแบบแท่งอัดแข็งแท่งแรกที่เป็น tint ว่ะเธอ คุ้นๆไหม tint เนี่ยมันคือมอยเจอไรเซอร์ที่ให้การบำรุง แต่ว่าใส่เม็ดสีเข้ามาด้วย เออ ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าทำหน้าที่บำรุงผิวเนี่ยเป็นอย่างแรกอันที่สองก็คือเม็ดสีทำให้ผิวมันนวลเนียนขึ้นฉะนั้น ตัวนี้ให้ความปกปิดน้อยจ้ะ แต่ว่าทำให้ผิวฉ่ำแล้วก็ทำให้สีมันเหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวอะเธอ ปกปิดน้อย แต่ตัวนี้เนี่ยใช้ร่วมกับรองพื้นอื่นได้ อารมณ์เหมือนแบบลงเมคอัพ base ที่ให้ความชุ่มชื้นลงไปก้อนอะไรเงี้ย แล้วก็ต่อด้วยรองพื้นที่ชอบอะไรว่าซานนะคะทุกคน แต่ใดๆเลยก็คือมันเป็นตัว tint ที่เจ๊ใช้บ่อยมากเหมือนกัน เพราะมันง่าย พอลงป้าป้าป้าไปบนหน้าปุ๊บ tap ด้วยฟองน้ำแล้วลงแป้งตามคือจบผิวสวยเลยทั้งวันนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาผิวที่เยอะกว่านี้ก็คอนซีลเลอร์ตามอีกนิดหน่อย ก็สวยเลย อ่ะทุกคนนี่ก็คือทั้งหมดนะจ๊ะที่เจ๊คัดมาแล้วว่าริ้วรอยเยอะผิวแห้งแบบเจ๊ใช้แล้วรอดการันตีโดยมาดามเม้าท์ว่าใช้แล้วชอบใช้แล้วดีซื้อไปไม่ผิดหวังชัวร์โอ้ย หมอลักเหรอ ไม่ใช่ปลอปลอปลอไม่ว่ารองพื้นหรือคุชชั่นแพงแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แก้ปัญหาผิวของเรา เช่น ผิวมันเกินไป ผิวแห้งเกินไป ผิวขาดน้ำ หรือผิวป่วย ถ้าเราไม่ได้แก้ปัญหาพวกนี้ มันก็ให้ผลที่ไม่ดีทั้งนั้นเลย เจ๊เคยทำคลิปที่แก้ปัญหาการลงรองพื้นไม่ติด แล้วบอกสาเหตุด้วยว่าเกิดจากอะไร ลองไปย้อนหาดูกันได้นะจ๊ะ คลิปนั้นมีประโยชน์มากๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาผิวของเราได้ครบหมดทุกอย่างแล้ว ทีนี้แหละการแต่งหน้าจะสนุกขึ้นมาที่สุดเลยค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปครึ่งปีใช้แล้วชอบในหมวดของรองพื้นแล้วก็คุชชั่นของเจ๊คลิปนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีออกมาอีกในในส่วนของ Color Makeup แล้วในส่วนของแป้งใดๆนะคะ ก็รอดูอีกคลิปหนึ่งได้เลยจ้า คลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าเกิดอยากเจอกันอีกฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเข้าไว้ใน YouTube ถ้าดูใน Facebook กดไลค์คอมเมนต์แชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปจ้ะ ไปแล้วทุกคน บายจ้า สวัสดีจ้า